เราลุ้นไหมอยากดูละครเราบ้างไหม
อ๋อลุ้นครับลุ้นมากครับผมด้วยความที่แบบเรื่องลออจันทร์ของเราเป็นเรื่องเปิดด้วย เราก็เลยจะมีความแบบตื่นเต้นเหมือนเหมือนกับว่าเราเรามาชิมลางให้พี่ๆน้องๆอีกสี่เรื่องที่เหลือก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับผม
พี่ถามตามสไตล์พี่นะหนูไปไหว้พระขอพรอะไรไหมแบบว่า
อ๋อไม่ครับเพราะจริงๆผมไม่ไม่ใช่สายมูเท่าไหร่ครับผมเรื่องเรื่องมูส่วนใหญ่จะเป็นหน้าที่ของผู้จัดครับผม
เขากดดันไหมจริงจากจากภาคแรกที่เขาทำไว้ดีมากพอมาเป็นภาคสองที่เราเราเป็นเรื่องเปิดด้วยอะไรเงี้ย
ครับ ใช่ครับผมมันก็เลยจะมีความกดดันอยู่นิดนึงครับผมแต่คิดว่าน่าจะผ่านไปได้ด้วยดีแล้วพี่ๆแฟนคลับน่าจะชอบกันเพราะว่าทั้งผมทั้งน้องจีน่าทั้งพี่ๆนักแสดงทุกคนเนี่ยก็คือรู้สึกสนุกมากพอเวลาแสดงเลยหวังว่าทุกคนน่าจะสนุกไปกับพวกเราด้วย
เราได้เห็นแบบว่าตัดต่อความเรียบร้อยบ้างยังที่แบบฉากที่ตัดต่อแล้วอะไรเงี้ย
เห็น teaser แล้วครับผม teaser แล้วเท่ดีครับน่ารักดีก็จะมีความแบบความย้อนยุคความพีเรียดแต่ว่าก็จะเป็นแบบไม่ได้พีเรียดจ๋าขนาดนั้นก็จะมีความแบบเท่แบบมีความสมัยใหม่ปนเข้าไปด้วยเท่มาก
ไอ้มีแล้วเป็นไงบ้าง
แฟนอ่ะฝากบอกแฟนๆรอหน่อยกันนะคะ
ได้ครับผมก็ฝากพี่ๆแฟนคลับทุกๆคนนะครับผมอดใจรอนิดนึงนะครับช่วงประมาณมกรามกราคมน่าจะได้รับชมกันแล้วครับผมเอ่อฝากทั้งห้าเรื่องเลยนะครับผมทั้งลออจันทร์ขวัญฤทัยใจวิสุทธิ์ดุจอัปสรแล้วก็พรชีวันเลยนะครับห้าเรื่องเลย
อ่า
ครับ